โอ้โหฮะพี่น้องดูดอกไม้สวยงามมากๆเลยฮะ ช่อยาวสวยเลย นะดอกสีแดง รู้จักกันไหมเอ่ยว่านี่คือดอกอะไรฮะนะ เนี่ยนาเล็กเก็บมาฝากฮะอยู่ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ นี่ อยู่บริเวณด้าน หน้าแผนกขนส่งเนี่ยนะ อันนี้ก็คือดอกประดู่แดงฮะ ถือว่าเป็นไม้ประดับที่น่าปลูกนะดอกเขาสวยมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะบรรยากาศยามเย็นๆนะเล็กพามา ชมไม้สวยๆนะ ที่ชื่อว่าประดู่แดงดูสิฮะดูดอกของเขา โอ้โหสวยงามจริงฮะ มันเป็นช่อยาวที่เกิดตามกิ่งของเขานะฮะ กิ่งยาวขนาดไหนก็เกิดเต็มกิ่งเลยนะ อันนี้ก็บานมานานแล้วแหละนะน้าเล็กก็ไม่ได้มาเก็บภาพให้ชมกัน นะ วันนี้ พอดีมีน้องบอกว่ามีดอกไม้ที่สวย บานตรงนี้นะเล็กก็เลย แวะมาเก็บภาพให้ชมกัน ดู ช่อดอกเขา ยาวเป็นเม็ดฮะนะ กิ่งยาวขนาดไหนก็ ออกดอกขนาดนั้นนะ นั่นออกตาม ซอกของใบนะนี่ นะฮะ เนี่ยตามซอกใบนี่ฮะนี่ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ ก็จะออกดอกในช่วงของเดือนมีนาคมนี่ ถ้าเราเจอตามภูเขาเนี่ยถ้ามองไป ที่เขาปลูกกัน ตามป่าตามเขาเนี่ย มันจะเห็นเป็นสีแดงทั้งป่าเลย สวยงามจริงฮะนะ เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะได้มาปลูกฮะถ้าเจอ ดอกแบบนี้ฮะนะ นี่ ประดู่แดงฮะ โอ้โห น้าเล็กลองดมดูแล้วมีกลิ่นแบบมันไม่ได้หอมอะไรมันออกฉุนๆนิดนึงนะ เขาบอกติดฝักเมล็ดก็จะเป็นแบบแบนๆนะเดี๋ยว แต่เล็กยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวถ้ามันติดฝักเดี๋ยวจะลองเก็บไปเพาะดู ประดู่แดงดูใบมันคล้ายประดู่หรือเปล่า นะทำไมชื่อประดู่แดง เนี่ย ใบก็ คล้ายๆนะคล้ายๆฮะแต่ว่า ไม่เชิงเท่าไหร่นะ จะมองเหมือนใบ อะไรนะ ใบจามจุรี <laughs> คล้ายๆนะฮะนะ นี่แต่ว่านี่มาดูใบแก่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เนี่ยใบแก่มันก็ ไม่เชิงคล้ายกับใบประดู่ฮะ แต่ มีชื่อว่าประดู่แดงนะฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกินตะไน Channel สวัสดีครับ